เพราะเราต้องบำรุงแบบนี้ครับเขาบำรุงดีนะครับ คันลำต้นมันใหญ่นะครับรวงข้าวก็ต้องใหญ่เหมือนกันคันลำต้นมันเล็ก รวงข้าวก็จะเล็กนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นข้าวนะครับ ส่วนต้นที่มันถอกพอท่านออกพอท่านนะครับ มันก็จะกลายเป็น ข้าวน้อยๆนะครับ หรือว่ากลายเป็นข้าวเตี้ย ข้าวบ่สมบูรณ์นี่ครับ เห็นว่าครับนี่ครับ ผู้ใดใส่ปุ๋ยชาจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อนี่ครับต้นเตี้ยๆนะครับ ต้นกอข้าวไม่ค่อยใหญ่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับทุกคน บอกครับต้นข้าวของผมนี่ครับใบเยอะใบเยอะก็จริง แต่อุดมสมบูรณ์นะครับขันใบบ่เยอะมันก็บ่อุดมสมบูรณ์นะครับ อันดับแรกต้องสร้างใบ ใบแล้วก็ลำต้นนะครับ ตามมานะครับ ขันใบบ่หลายลำต้นก็เล็ก กลายเป็น ข้าวเตี้ยนะครับ นี่คือ